ต้อง
จากบ้านหนองกกเทศบาลตำบลบัวหุง มาเจอมาเจอกับหนุ่มน้อยจากเมืองดอกบัวบ้านนาเยีย
ครับ
มีชื่อมีนามว่าพรพระกฤษณะ ห้อยท้ายมาบอกว่าเฮ้ยมามีสักดันว่ะ
เอาละครับ มามีสั่งดันสาวขวัญใจคำไหลก็ไม่น้อยนะฮะ
ครับ
บอกว่าขอท้าชนดาปะชดะ เที่ยวนี้เลย
มาดูซิว่า คู่ท้ายๆของวันในรอบแรก
ครับ
จะมันขนาดไหน สาวขวัญใจคำไหลนั้น ก็ถือว่าแบกศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าบ้านเอาไว้นะครับ ต้องมาท้าชนกับเรือจากอุบลราชธานี
พรพระกิ
ตกแต่งกันนิดหน่อย
ครับพรพระกิษณะก็ ต้องบอกว่าตัวเรือก็เพิ่งประกอบใหม่ๆครับยังลงน้ำไม่กี่สนาม ก็ อยากจะฝากฝีไม้ลายมือ ไว้ที่สนามอำเภอราศีสไลด์ของเราแหละครับ ส่วนสาวขวัญใจคำไหลก็ ความเก่าเกมก็น่าจะสนามบ้านเกิดครับ จดจดจ้องจ้องครับเรือ
ยัง
เอาแล้วครับ ลงพายแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลด์ครับกรรมการกรรมการบีบแต่ไล่เรือออกมาคู่นี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงครับสาวขวัญใจคำไหลเรือจากบ้านน้ำปกเทศบาลตำบลบัวหุงครับเจอใครไม่เจอเจอพรพระกฤษณะเรือจากบ้านนาเยียอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเที่ยวนี้บอกว่าพายกันออกมาดูท่าดูทีเหมือนจะรู้ตัวแต่ว่าไม่รู้ว่าใจยังสู้หรือเปล่าในเมื่อเรือจากราศีสไลด์เริ่มไล่บทไล่บี้ขึ้นมาพรพระกฤษณะพายลอยหน้าลอยตาแบบนี้ไม่น่ามีอะไรในกอไผ่
เอาละครับไม่น่าจะมีอะไรกอไผ่ก็ไม่แน่นอนครับแต่ดูไปดูมาพรพระกฤษณะบอกว่านายหัวก็เริ่มจะเล่นลายในท้ายก็เริ่มจะเล่นเพชรครับสบายอกสบายใจบอกว่ายิ่งพายยิ่งเบาครับเบาหวิวเบาหวิวครับดึงสโตกเปิดท้ายครับในท้ายเปิดลูกเดียวเปิดลูกเดียวฝั่งขนุนครับในนามของสาวขวัญใจคำไหลบอกว่าก็เริ่มก็เริ่มดึงสโตกโยกไปพายกอดคอชอล้อกันมาแล้วจ้า
โอ้ยกอดคอชอลอยยังไงกอดคอชอลอยยังไงว่าแล้วว่าแล้วนะครับเอาแล้วครับพันไทยนรสิงห์นะครับพันไทยนรสิงห์นะครับของทางเจ้าแม่คำไหลเริ่มลุกขึ้นเริ่มลุกขึ้นเอาแล้วเว้ยเริ่มเริ่มเริ่มปลดเริ่มเบียดเริ่มจี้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 ไม่ฟังเสียงแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเริ่มจะปลดจะเบียดเจะหนีไปไหนบอกว่าจะหนีไปไหนแม่ศรีสะเกษเจอกับอุบลว่าแล้วอีกร้อยเมตรสุดท้าย
เอาละครับมาดูกันดีๆครับจังหวะสุดท้ายแล้วพรพระกฤษณะก็พายลอยหน้าลอยตาสบายอกสบายใจ ร่องน้ำแดงนั้นในนามสาวขวัญใจคำไหลก็ค่อยๆดึงสโตกไล่ตามไล่บี้ไล่ประคองขึ้นมา มองหน้ามองตากันบอกว่าโอ้โห รู้ว่าตัวเป็นรองแต่ใจไม่รองยังไงขอเข้าเส้นชัยไล่กอดไล่ห้อยตามพรพระกฤษณะเข้าไปร้อยเมตรสุดท้ายไล่ตะปบ ตะปบตะปบขวัญใจคำไหลก็บอกว่าหิ้วสโตกโยกย้ายไล่ตาม ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัย
เส้นชัย
สิงห์ร่องน้ำน้ำเงิน พรพระกฤษณะร่องน้ำน้ำเงิน พรพระกฤษณะเป็นเรือชนะครับ